เออเออเดี๋ยวนะฮะ
คะ
อันนี้มาประกวดอะไรกันหรือเปล่าฮะทำไมฮะทำไมดู
เหมือนเออ
มงลงแล้วค่ะแม่มงลงแล้วค่ะ
เหมือนได้รับตำแหน่งอะฮะ
แม่มงลงค่ะมงลง
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้นึกว่าได้นึกว่าได้เงินแสนแล้ว
อ๋อยังฮะ วันนี้เตรียมตัวมาอย่างไรกันบ้างวันนี้แก้มมากับน้องสาวด้วย
ใช่ค่ะคือดูอยู่ที่บ้านอ่ะพี่มันเหมือนง่ายนะ
มันเหมือนง่าย
เพราะเราจะเฮ้ยมุมนั้นสิไปอีกสิแต่
เออ
อ่า
พอมาเล่นเองนี่คือตื่นเต้นมาก
นั่นน่ะสิ
เอาจริงๆก็ก็ทำให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
ค่ะ
มั่นใจไหมว่าเราจะได้เงินแสนกลับบ้าน
มันใจอย่างแรงเลยค่ะ
มั่นใจ
อย่างแรงเลย
ค่ะ ร้อยแรง
มีอะไรอยากจะข่มฝั่งนี้เขาหน่อยไหมฮะ
อืม
กลัวแล้วค่ะ
ไม่ เฮ้ย ฮะ แบ่งเป็นสองทางเลยอะ
ทางยังไงฮะ
ขาวกับดำอะ เฮ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เดี๋ยวเราก็จะมารู้กันนะคะว่าขาวหรือดำจะเป็นผู้ชนะในวันนี้
ค่ะ
อ๋อ เออแต่จะมีเพียงทีมเดียวได้เงินรางวัลกลับบ้านนะครับ
จ้ะเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เออ
เฮ้ยพี่เอาเหอะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่ไม่ต้อง ไม่เป็นไร
อ๋อถ้าไม่เอาเดี๋ยวผมเอาเองก็ได้นะฮะ
เอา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 
อ๋อเอาเอานะเอานะ
เอาค่ะเอาเอา
อ่ะสู้กันให้เต็มที่
ค่ะ โอ้โหไหว้แหวนด้วย
เจ๊ทำได้
<laughs> ตายแล้ว ทุกคนมันไม่ง่ายนะ
เออถ้าไหว้ถ้าไหว้ขนาดนี้อีกหน่อยจะมีผ้าแพรมาผูกให้ด้วยนะฮะ
คือต้องบอกว่าแก้มเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งสำคัญกับจิตใจเพราะฉะนั้นเรามาสถานที่แห่งนี้แล้วเราต้องเคารพบูชาสถานที่ค่ะ
ครับ อืมมาครบสูตรเลยทีเดียวงั้นเรามาดูกัน
โอ้ย พี่ไม่เป็นมงคลเลยอะ
เอาทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เปิดมาเป็นตั้มวราวุธทำไมคุณ
หุย หุย
นี่คือภาพของคุณตั้มวราวุธโพยิ้ม
ไม่รู้เขาจะพามาหรือ
ไฝบนใบหน้าของตั้มวราวุธที่หายไปอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ
ตรงไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้เจ๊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 
ไฟหาย
ห้าวินาทีจะเล่นภาพนี้หรือจะใช้ตัวช่วย
เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม
โอ๊ยตายแล้ว
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเอ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยน
ฮะ ไปนี่อยู่แถวนี้แถวนี้เกดจำได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้องเล่นแล้วล่ะ
ตั้มเออเออ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไม่รู้ไง ก็มันมันต้องเล่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วอะ
เดี๋ยวคุณเป็นพี่น้องที่เห็นตรงกันมากเลย
ไม่เป็นไรหรอกตอบไม่ตอบไม่ถูกตั้มไม่ว่าเพราะว่าเราไม่โฟกัสฝ่ายเราโฟกัสที่ฝีมือ
ไม่เป็นไรก็ ใช่
อ๋อ
ตรงสันสันตรงสันสันจมูกเลยเออนั่นแหละตอบผิดไม่เป็นไรหรอก
พี่ว่าแถวๆนี้แหละ
เออนั่นแหละขึ้นอีกนิดได้ไหมขึ้นอีกนิดเจ๊เจ๊ ขึ้นอีกนิดนึงได้ไหม
ขึ้นแล้ว
เออโอเคอ่ะไม่ขึ้นก็ได้มามามา
ไม่ช่างมันเถอะตั้มไม่ถูกไม่ว่าหรอก
เออเออไป
หมดเวลาครับ
ไม่ได้อ่ะ ตั้มน้องรักของแก้มเนี่ยค่ะ
อ่า
คือเขาหน้าตาเขาดู
อันนี้วิเคราะห์หรือแก้ตัว
ถ้าผิดก็จะได้ไม่แย่มาก
อ่า
ตั้มจะได้เข้าใจแก้มว่าพี่โฟกัสที่ผลงานของตั้ม
อืม
เวลามองหน้าตั้ม เราจะโฟกัสอะไรคะตาเพราะตามันบอกทุกๆสิ่ง
สรุปไฟอยู่ที่ตา
จริงๆค่ะไฟอยู่ที่ตาหรือเปล่าวะ
แต่ แต่ตอนนี้ที่คุณวางนี่คือส่วนใหญ่คือจะอยู่จมูกหมดเลยนะฮะจะถูกหรือไม่ ผิดนะครับ